กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะจ้า เอาหมู่เราก็สิแวะกินข้าวคือเก่านั่นล่ะจ้า อยู่ร้านริมทางเลี่ยงเมือง อั่น ขอนแก่นทางบ้านเป็ดจ้าพี่น้องจ๋า เป็นร้านลาบก้อยคือเก่านั่นล่ะ เอาก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า อู้ เครื่องบินบินขึ้นแล้วพี่น้อง เฮ้ย อยากขึ้นเครื่องไปหาเล่นหาเที่ยวแท้น้อ <laughs> เนาะ พี่น้องได้ยินเสียงเครื่องบินบ่จ้า เบิ่งอันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านเด้อพี่น้อง ข้อยก็สั่ง มื้อนี้เราสิสั่งเป็นอ่อมขาลายกับตำแตงเผ็ดเผ็ด <laughs> สั่งแม่ค้าตำแตงเผ็ดเผ็ดให้แหน่เด้อจ้า บัดนี้เลาก็ยกกล่องข้าวกับแจ่วขม หมากพริกกับเทียมมาแล้วพี่น้อง อื้อหือ ตาแซ่บแท้ เบิ่งพี่น้อง อ่อมเนื้อขาลายมาแล้วจ้า ป๊าด ตาแซ่บแท้หอมหวยหวยมา เอ้อ รสชาติเป็นตาจัดจ้านดีเนาะจ้าพี่น้อง มาพี่น้องลงมือกันเลย หิวข้าว <laughs> เออ หิวข้าวหิวข้าว ป๊าด ข้าวเหนียวใหม่ ป๊าด มีนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งอันนี้เด็ดเลย ตำแตงใส่มะกอก แหล่อำตำพี่น้อง อื้อ ตาแซ่บแท้ เอาคำแรกแหกหมาน ป๊าด เนื้อขาลายยกโป้แท้แลพี่น้องเอ้ย เบิ่งตำบักแตงข้อยใส่มะกอก มาหล่อนได้หล่อนดี มันเป็นตาอมดีเด้อพี่น้อง ตำใส่อั่นมะกอกมันก็หมดเท่านั้นล่ะเนาะจ้าเนาะ สุดยอดหมดเท่านั้นความแซ่บ ว้าย พู้นน่ะ เทิงกินเทิงฝอยเด้พี่น้อง เว้าหยังบุกับผัว <laughs> คือแม่นด่าผัวอีกล่ะจ้ะ นางอันนี้ติ <laughs> แฮ่งด่าผัวดีอยู่ติ <laughs> เอ้ย บ่แม่นดอกพี่น้อง ข้อยด่าผัวบ่เป็นดอก <laughs> ข้อยเว้าเล่นซื่อซื่อติ <laughs> ข้อยเหลียวไปเห็นหยังข้อยอยากไปหมดเลยจ้าพี่น้อง บรรยากาศภายในร้านเลาก็ตากเนื้อแดดเดียวเต็มราวไม้อยู่ ข้อยก็สิกินอิ่มแล้วสิสั่งห่อข้าวไปนำเดะ เว้ากันกับพ่อใหญ่อ๋อยห่อข้าวไปนำโลด สั่งเผื่อไปโลดมันจั่งบ่ได้แล่นหาซื้ออีกซั้นดอกว่า ข้อยก็เลยสั่งแม่ค้าแล้วจ้า เอาข้าวยี่สิบบาท แล้วก็เอาทอดเนื้อห่อกลับบ้านเด้อจ้าซั้นดอกว่า แม่ค้าว่าเดี๋ยวได้เลย กินไปก่อนเดี๋ยวจัดให้ว่าซั้นพะนะพี่น้อง <laughs> รสชาติเลาแซ่บแซ่บจ้า โต๊ะข้างข้างเพิ่นก็มากินก้อย อ่า กินก้อยกินหยังเดะพี่น้อง เพิ่นก็แก้ด้วย โอ๊ย บักสี่สิบดีกรีแหล้ว ได้ยินตั้งแต่เสียง <sighs> เพิ่นว่า มีการถามข้อยว่า อั่น แก้บ่ครับพะนะ พอกินข้าวแซ่บพะนะพี่น้อง โต๊ะข้างข้างเหมือนเจ้าก็ซะมาดีแท้ ข้อยเลยว่าจ้า เอาเลยเอาเลย กินเลยจ้า ข้อยได้ลงมือแล้วนี่ <laughs> ตำบักแตงป๊าด รสชาติเลาจัดจ้าน ปลาแดกเลาแซ่บแซ่บพี่น้อง ตำใส่มะกอกแหล่แหล่อำทำซะแล้วเนาะ แบบตำบ้านเราหั้นนะ โอ๊ย มันก็แซ่บปานหยังแหล้ว พู้น อ่อมเนื้อขาลายเลาก็แซ่บ เนื้อพล่อยพล่อยซะแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่อั่น อั่น ผักนางเลิศ ใส่ อั่น ผักหอม โอ๊ย มันก็แซ่บปานหยังแหล้ว แนวกิน แบบรสชาติแนวกินบ้านบ้านบ้านเฮาหั้นนะจ้าพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้า ลองมาหากินเบิ่ง อยู่ทางเลี่ยงเมืองทางบ้านเป็ดนี่นะจ้า เป็นร้านลาบร้านก้อยรถจอดหลายๆดอก อืม ถ้ารถจอดหลายๆ รถบรรทุกก็จอดหลายๆ คนเต็มนั่นร้านนั่นล่ะจ้า รับประกันเลยแซ่บแน่นอนพี่น้อง กับข้าวแต่ละร้านก็บ่คือกันเด้เนาะจ้า อีกบางร้านน่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะจ้า ข้อยไปสั่งน้ำตกเนื้อเนาะ จั่งใดเฮ็ดมาให้ข้อยมีตั้งแต่ตอนมะเขือเทศเต็มจานหมกปุกพี่น้อง เอ้า ข้อยว่าน้ำตกเนื้อมันใส่มะเขือเทศอยู่ติซั้นดอก <laughs> เออๆ เอาๆ พอๆ บ่ต้องเว้าพื้นคน เอาส่ำนี้ล่ะเนาะจ้า เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า